โรงเรียนประชาศึกษา เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โครงการห้องเรียนพิเศษ CEP จีน อังกฤษ ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จัดการเรียนการสอนโดยการสื่อสารเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติตลอดทั้งวัน ครูประจำชั้นเป็นครูชาวต่างชาติ โครงการห้องเรียนพิเศษ CEP จีน อังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และประถมศึกษาปีที่ สี่ จัดการเรียนการสอนทุกวิชาเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ยกเว้น ภาษาไทยและประวัติศาสตร์ ใช้โปรแกรม MathWiz ฟรี หนังสือเรียนภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ฟรี มีสอนเสริมทุกๆวันหลังเลิกเรียน ฟรี ห้องเรียนปกติระดับเตรียมอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จัดการเรียนการสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษไม่น้อยกว่า สิบ คาบต่อสัปดาห์ โดยครูต่างชาติ มีศูนย์เสริมศักยภาพเด็กปฐมวัยนานมีบุ๊กแห่งแรกและแห่งเดียวในอยุธยา เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไป